กราบสวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับกับแชมป์ HuajaiCarry ที วีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเสนอการหา Hidden Stage ของ Sophia Silverfang นะครับ ซึ่งเป็น interlude ที่ชื่อว่า Front Sight Focus นั่นเอง ก่อนอื่นเนี่ย ให้เราเข้าไปที่ด่าน Catastrophe ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขแรกที่จะต้องทำการปลดนั่นเอง ให้ทำการจัดการ monster ในด่านให้หมดก่อนนะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากเราจัดการมอนหมดแล้วเนี่ย เราก็มาช่องระบายอากาศ ด้านซ้ายล่างนี่ครับ เพิ่มมาฟังเสียง นะครับ มันจะขึ้นมา ครับผม อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่ขวาบน โอเคครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มา เสร็จแล้วก็เราก็เสร็จแล้วครับ ถ้าเราจะฟังของ ทางอื่นก็ได้ครับ แต่เราจะฟังไม่ได้ เพราะมันจะมีเสียงรบกวนเนี่ยครับ มันจะขึ้นแบบนี้ เพราะงั้น ขึ้นมาแค่สองอันก็พอแล้ว ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เราก็ออก หลังจากเราลง Catastrophe เสร็จเนี่ย เราก็ไปลง The True นะครับ ด่านสุดท้าย เช่นเคยครับ เราก็ทำการ กำจัดมอนในด่านให้หมด โอเค สังเกตนะครับว่าพอเราจัดการแล้วเนี่ย ยาม จะไม่หายไปไหน ปกติถ้าเราไม่ได้ ทำเงื่อนไขเนี่ย ยามจะสลายครับ อันนี้ยามจะล้มสุดเฉยๆ โอเคครับ อ๋อชั่ว โอเค เราก็จะทำการฮิล พวกยามครับ เรียบร้อยครับผม
任務完了。指揮官、何点。
เสร็จแล้ว นี่ครับ จาก Hidden ก็จะปลดล็อกนั่นเอง ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการปลดล็อก Hidden Stage ของ Sophia นะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับผมตามคอมเมนต์หรือว่าแฟนเพจ Facebook ก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ